สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เทศกาลธรรมดา นำเอาบทอ่านจาก บทความเรื่องพระตรีเอกภาพโดย ฟาวสตินุส ลูซีลูซิเฟรานุสพระสงฆ์นะครับได้มา พูดไว้ท่านพูดในหัวข้อบอกว่าคริสตเจ้าทรงเป็นกษัตริย์และสงฆ์นิรันดร พระกายขององค์พระผู้ไถ่ของเราได้ถูกเจิมพระองค์ทรงกลับเป็นกษัตริย์แท้จริง และสงฆ์แท้จริงด้วยพระองค์ทรงเป็นทั้งกษัตริย์และพระสงฆ์ในพระผู้ไถ่ จะขาดอะไรไปไม่ได้จงฟังพระวาจาของพระองค์ที่ตรัสว่า พระเป็นเจ้าได้ทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์บนซีโยนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ จงฟังวาจาพระวาจาของพระบิดาว่า พระองค์เป็นสงฆ์ท่านเป็นสงฆ์นิรันดรตามแบบอย่างเมลคีเสเดก อาโรนเป็นคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสงฆ์ตามกฎแห่งพระธรรมเพราะท่านได้ถูกเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มาแต่พระบิดาก็มิได้ตรัสว่าตามแบบอาโรน เพื่อมิให้เชื่อว่า สังฆภาพของพระผู้ไถ่จะตกทอดมาเป็นมรดกเพราะว่าในสมัยนั้นสังฆภาพของอาโรน ได้ตกทอดมาทางสายโลหิต แต่สังฆภาพของพระผู้ไถ่มิใช่เป็นมรดกตกทอดมาเพราะพระองค์ทรงคงเป็นสงฆ์ตลอดกาลด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่าท่านเป็นสงฆ์ตลอดนิรันดร์ตามแบบอย่างเมลคีเสเดก ดังนั้นพระผู้ไถ่ ในสภาพมนุษย์ทรงเป็นทั้งกษัตริย์และสงฆ์แม้ว่าการเจิมของพระองค์มิใช่ฝ่ายกายแต่เป็นฝ่ายจิต ในท่ามกลางชาวอิสราเอลบรรดากษัตริย์และสงฆ์ผู้ได้รับการเจิมด้วยน้ำมันก็เป็นกษัตริย์หรือสงฆ์แต่ไม่มีใครจะเป็นทั้งกษัตริย์และสงฆ์ มีแต่พระคริสต์เจ้าเท่านั้นซึ่งทรง เป็นทั้งกษัตริย์และสงฆ์เพราะพระองค์ได้เสด็จมาเพื่อให้พระธรรมบัญญัติสำเร็จบริบูรณ์พระองค์แต่ผู้เดียวทรงความเพียบพร้อม ทั้งสักสงฆ์และกษัตริย์ผู้ที่ได้รู้จักผู้ที่ได้ถูกเจิมด้วยน้ำมันให้เป็นกษัตริย์หรือสงฆ์แม้ว่าเขาจะได้รับการเจิมแต่ประเภทเดียวเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นเมสสิยา อย่างไรก็ดีพระคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเราได้ทรงถูกเจิมโดยพระจิตเจ้าดังนั้น ข้อความในพระคัมภีร์จึงเป็นอันสำเร็จบริบูรณ์ พระเจ้าพระเป็นเจ้าของท่านได้ทรงเจิมท่านด้วยน้ำมันแห่งความยินดีและได้เชิดชูท่านขึ้นเหนือบรรดาเพื่อนของท่านฉะนั้นความแตกต่างระหว่างพระคริสต์เจ้าและหลายๆท่าน ที่ได้รับการเจิมอยู่ที่ว่าพระคริสต์เจ้าได้ถูกเจิมด้วยน้ำมันแห่งความยินดีซึ่งหมายถึงพระจิตเจ้านั่นเองเราทราบว่า การนี้ เป็นจริงจากพระผู้ไถ่เองเมื่อพระองค์ทรงหยิบหนังสือของประกาศกอิสยาห์ทรงเปิดออกและทรงอ่าน พระจิตของพระเจ้าสถิตเหนือข้าพเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงเจิมข้าพเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าคำทำนายนี้สำเร็จบริบูรณ์ต่อหน้าผู้ที่กำลังฟังอยู่ นักบุญเปโตรเป็นประมุขของบรรดาพระสาวกก็ได้สอนว่าน้ำมันคริสต์มาซึ่งทำให้พระผู้ไถ่เป็นกษัตริย์ เป็นพระคริสต์เจ้า นั้นคือองค์พระจิตเจ้า จึงซึ่งหมายความว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าแก่บุรุษผู้เชื่อมั่นและเมตตา ท่านเปโตรยังได้กล่าวเสริมอีกว่าหลังจากรับพิธีล้างท่านยอห์นได้ประกาศแล้ว พระเยซูแห่งนาซาเรตซึ่งพระเจ้าได้ทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระจิตเจ้า ก็ทรงเริ่มจาริกไปทั่วกาลิลีทรงกระทำอัศจรรย์ทรงปลดปล่อยบรรดาผู้ที่ถูกผีสิงให้เป็นอิสระ และบุญเปโตรเองยังได้กล่าวถึงพระเยซูเจ้าว่าในสภาวะมนุษย์ของพระองค์พระองค์ได้ทรงถูกเจิมด้วยอำนาจและพระจิตเจ้าด้วยเหตุนี้พระเยซูเจ้าจึงกลับเป็นพระคริสต์เจ้าแท้ในสภาวะมนุษย์ของพระองค์ด้วยการเจิมของพระจิตเจ้าพระองค์จึงทรงเป็นทั้งกษัตริย์และสงฆ์ตลอดนิรันดรนะครับ ข้อความสำคัญคือต้องการจะบอกจะบอกว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นทั้งกษัตริย์เป็นทั้งพระสงฆ์ ที่ได้รับการเจิมและ การรับการเจิมของพระองค์นั้นไม่ใช่ อะไรอื่นแต่ว่าได้รับการเจิมจากพระจิตเจ้าคือจากพระเป็นเจ้านั่นเองทั้งๆที่พระองค์ก็เป็นพระเป็นเจ้าอยู่แล้วแต่ในสภาพของความเป็นมนุษย์นั้นพระองค์ก็รับพระจิตเจ้าแล้วก็พระจิตเจ้าก็คืออยู่กับพระองค์แล้วก็ทำให้พระองค์นั้นเป็นทั้ง สงฆ์ด้วยแล้วก็เป็นทั้งกษัตริย์กษัตริย์ในที่นี้หมายถึงผู้ปกครองผู้ดูแลผู้นำมาซึ่งสันติสุขดูแลครอบครอง ประชากรนั่นเองกษัตริย์ หมายถึงผู้ที่คอย ที่จะให้บริการนั่นเองกษัตริย์ไม่ได้หมายถึงผู้ที่จะกดขี่ข่มเหงอะไรงั้นไม่ใช่นะครับความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้าก็หมายถึงผู้ดูแลคือชุมพบาลชุมพบาลนายชุมพบาลคือ ผู้ที่ดูแลฝูงแกะอะไรอย่างนี้นั่นก็ความหมายในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราเนี่ยที่เราก้าวหน้าไปทุกๆวันเราก้าวเดินไปทุกๆวันเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจ ตรงนี้ดีๆถึง ชีวิต ของเรา เรา ไม่ได้รับการเจิมให้เป็นพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์ก็โอเคมีเป็นพระสงฆ์ได้รับการเจิมรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์แต่ว่า เราทุกคนนั้นก็ได้รับการเจิมอย่างน้อยก็ในศีลล้างบาปหรือว่าศีลกำลังนั้นเจิมโดยพระจิตเจ้าแล้วก็มีการเชิญพระจิตเจ้าประทับอยู่กับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องในทุกๆวันก็ขอให้เราอย่าลืมที่จะมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นว่า เป็นพระเป็นเจ้าเป็นองค์พระจิตเจ้าที่ทรงนำชีวิตนำทางของเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะมีความทุกข์ยากลำบากความสุขความทุกข์ ปัญหาต่างๆนั้นก็พระองค์จะทรงดูแลทรงจัดการเพียงแต่ว่าเรามีความเชื่อมั่นมีความไว้วางใจในพระองค์มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะนั้นขอให้เราได้ มีความเชื่อความหวัง เพื่อเราจะได้รับความรอดและมีความรักที่แท้จริงต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้อง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด